โอ้ยพ่อเอ้ยนั่งซะก่อนเด้อจ้าเด้
มาทางพี่ลูกทางพี่
อ
นั่งบักละ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนี่ลูกนั่งลง
เขาสิเว้าสิจากัน
โอ้ยนั่งถือบ่น้อพ่อนี่ก็ได้
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
จะมันคืดน้ำเด้เนาะ
คิดหอนอุไลเด้
คืดหอดก็อดเอานั่นละอูไลมันไปหาเงินหาคำ
ใจกังวลทนลังเอา ป่านถูกเกี้เอาไฟเผา มันสุมหอนบัดนอนนั่ง แบกเอาความอุกอังไว้ในใจแทบสิบ้ามันหนักหน้าเติมบ่เศร้า มองบ่เห็นมีแต่ว่าเอา เฮาสิย่างไปทางใด ตีนตอดไปเอามือคำคำเว้นบ่เห็นซ้ำ เมื่อปานกำตาไว้ เมียผู้ไปทำงานหลายเดือนแล้วหากมีดมี ค่อยเดือนสามหอดเดือนสี่ ไล่มาเดือนหาคอยทั้งเจ้าข่าวบ่มี นี่นอ กืนบ่ลงนอนบ่ได้คิดน้ำเมียผู้ไก่ห่าง ตั้งแต่ไปจากบ้านก็บ่ส่งข่าวส่งข้าวมาเลย
เออ
โอ้ยจักสิอยู่จังใดกินจังใด แม่
ว่าจังใดลูกหลา
เจ้าได้ข่าวอุไรวันอยู่บ่แม่ไปอยู่จังใดกินจังใด
โอ
อ่อนอ้นงทรงศักดิ์ล่ะเจ้าได้ข่าวพอข่าวแม่บ่ล่ะลูก
ย
จ้าพ่อหนูก็ได้ยินไทบ้านเขาว่าแม่เราไปเฮ็ดงานอยู่ห้องอาหารอีสานฟินแลนด์จ้าพ่อตามนั้นล่ะจ้าพ่อที่หนูได้ยินมา
อืม โง่
เป็นจังไดล่ะแม่
แม่นอีหลีสันบ่
เออ
แม่นตีส่งสัก
แม่นครับย่า เพิ่นยังว่าอีแม่เลาได้ใส่สร้อยทองใส่แหวนเพชรเต็มคอเลยเดะเพิ่นว่าย่า
โอ้ ปาตีโท
โอ้ยแม่
เออ
ก่อนสิเว้าไปนาไปหลังนี่ถามอีแม่นี่ผู้มันเลาะบ้านนี่ขึ้นบ้านเหนือลงบ้านใต้นี่
จังหวะอีแม่ลี
มึงได้ยินข่าวยินข่าวว่าจังไหนแน่แม่
มึงไปหาเลาะสีบ้านนั่นบ้านนี่มึงบ่เห็นแน่บ่บ่ได้ยินข่าวน้องข่าวนุ่งมึงแน่บ่
นั่น ยับเข้าไปเข้ากับเล่าเลย
ฮ่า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 
โอ้ย
จอยมึงเป็นแจ็คฉันบ่ได้นี่
คอยซ่อมไว้คอยจะได้ผัวเจ๊กแม่
พูดดีพูดดีนะ
มึงสิเอาผัวแจ็ค
ขั้นอีปีเอ้ย
โอ้ย ทุเรศ
พูดเนาะ
อีหยังก็แม่อีแม่ถามอีหล่าว่าอย่างแม่
มึงไปเลาะคุ้มใต้คุ้มเหนือนั่น
ฮ่า
ไปหาผู้ชายอยู่บ้านนั่นบ้านนี่มึงบ่ได้ยินข่าวน้องสะใภ้มึงแน่บ่อีอุไลน่ะนะ
โอ้
โอ๊ย
ย
อุ้ยบักห่านี่กับฟาดกูแห้งคัก
โอ้ยกูเจ็บมืออีหลีแม่
ถามข่าวเรื่องอีอุไรวัน
เออ
อุ้ยอีแม่เอ้ยข่อยไปหาเลาะสีบันไต
เออ
ไปหาเลาะสีบ้านเหนือ
เออ
เขาก็ซาอีอุไรวันอย่าว่าแตะคนซานะอีแม่
ยังไงล่ะ
เป็นหยังอ่ะ
แต่ขนาดหมาบ้านนั้นบักดังคุ้มไต้นะแม่
เออ
เฮาวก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 
เออ
ซาอีอุไรวัน
หูย ซาฮอดหมา
หมาก็ยังซามัน
หมาก็ยังหูข้าวมันสันทีเดียวนี้
โอ้ย
ว่ากูเป็นหยังกูคือบ่หูสัน
มันจะว่าเป็นหมาเนาะแม่
ว้ายแม่แต่นั่นแม่คือมันว่าหันละแม่
แม่โอ้ยแม่ ขอโทษ
ขี้กากสิกินหีมึงเด้อ
เขาว่าอีอุไรวันน่ะใส่ท้องใส่หยองเต็มแข้งเต็มขาอยู่ว่าสั่นแม่
ใส่ท้องใส่หยอง
มันแมนอีหลีบอสันดี
ไปเฮ็ดงานอยู่ใส่ก็ว่านั่นอีหยังเกาะอีหยังเกาะฟิน
อัน อีหยัง
นี่เลย
อีหยัง
อีสานฟินแลนด์
เออ
ห้องอาหารอีสานฟินแลนด์
แมนผู้บ่าวหลายหลาย
โอ้
บักนั่นกระจับหม่องนี่
เออ
บักนี่กระจับหม่องหัน
เออ
แม่เอ้ยอีอูไรวันน่ะคอยว่ามันได้ลอยผัวแล้วแม่
เฮ้ย มันบ่แม่นดอกอย่ามาหาเว้าหาว่าอีอุไรมันหักผัวหักลูกมันคือหยังนี่มันสิไปเฮ็ดแบบนั้นได้จังไหน
แม่ข่อยมันเป็นคนซื่อได้แม่
ซื้อหยัง
ซื่อคิงนิ่งโค้งโน่งบอกว่า
อย่าปาก อันคือ
มันบ่แม่นดอกมึงอย่าไปหาใส่ลายน้องสะใภ้มึงแบบนั้น
จะไปฟังมันหลายแม่อีแม่
ขั้นบัก เนาะขั้นน้องมันได้ยินนี่นะ
ขั้นเบ้า
มันเป็นโรคหัวใจอยู่
แม่ ขั้นเจ้าถามข่อยแล้วข่อยเว้าไปแล้วเจ้าบ่เชื่อข่อยเจ้าสิถามข่อยหาที่แตกหยังล่ะแม่
แม่ อีห่านี่อย่าไปฟังมันแม่
มึงล่อด่ากูติ
หมอข่อยก็เว้าความซื่อให้ล่ะแม่
ไปเว้าน้ำบักชายงรถแม่อย่ามาสนใจอีแม่มัน280
ชยง
อันไหนแม่
เอี้ยโตนั่นว่า อุไลนั่นไปเฮ็ดงานอยู่ห้องอาหารอีสานฟินแลนด์ว่าซั่น
โอ้ เอาจังสี่ซะแม่
เอาจังใดลูก
ให้ป้าเม่นี่ผ้าหลานนี่ไปนำเอาอุไรวันมาซะแม่
หืม
ข่อยคิดฮอด
ไผสิหาเงินหาคำให้ ขณะอุไลกลับมาน่ะนะลูก
ไปก็คือจังบ่ส่งข่าวส่งข้าวเลยเหรอแม่
โอ้ยหาเทียมันเก็บเงินบ่ทันได้สันเด้แม่คิดว่าน่ะนะสิให้ลูกสองคนนี่บ่ไปน่ะนะ
ใช่ล่ะ แมนไปกับเอื้อยผมนี่ละ
เง
พอใจเย็นๆซะก่อนจ้า ให้กินข้าวกินน้ำตื่นเช้าก่อน
อีหยังก่อแม่
จังค่อยไป
อันชยง
อันไหนแม่
เศร้าตาบอดจะเข้ากันไปเอาเงิน
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเช่าตาบอดก่อนใช่ล่ะ
เจ้ากับมาเอิญคนตาบอดไปเอาเงินทุบนางตาดีๆอยู่นี่ก็บ่เห็นบ่อยู่นี่
บักห้าตาบอดก็มันยางส่งเดือชัว
เออตาบอดตาบอด
ค่อยมาบัดนี้ค่อยมา
เอามาเอากูแม่กูตาบอดแล้ว
ไปแม่ ไปเอาพ่อ โอ้ยอีนี่กับพ่ออีนี่โอ้ย
ทำไมมึงอยากบอดเนาะ
ภาคมึงก็เป็นอีหลีกูแน่แม่
กูเห็นน้องกูบอดกูก็เลยอยากบอด
บอดเป็นหมูว่าสั้นดอก
บอดเป็นหมู
เออ นางลงนี่มองนาง
เออ
เออ
เอาบอดขึ้นบัดนี้ ว่าจังไดก็
เออ
สิให้อ่อนอนงกับส่งศักดิ์นี่กับป้าแม่กับลุงฮอดนี่
แมน เออ
เอาอีโกะไปน้ำเด้ออีหน่อยๆนี่ให้มันไปเป็นหมู่กัน
เออ
ให้สิให้ไปน้ำอุไรแวนทอ
ไปน้ำแน่ไปน้ำแน่พ่อขึ้นฮอดหลาย พ่อกินบ่ได้นอนบ่หลับพ่อขาดแม่จะบ่ได้หรอกมื้อนี้ต้องไปจังไหนก็ต้องไปให้ได้มื้อนี้
พอใจะเย็นๆสักก่อนจ้า กินข้าวเช้าสักก่อนจังค่อยไปเนาะมื้ออื่นจังไปเนาะพ่อเนาะ
บ่มื้อนี้ล่ะเดี๋ยวนี้ล่ะลูก
คือใจห่อนเถอะเดี๋ยวนี้
ยา พ่อก็ใจห่อนแท้
เอาจังสี่ไปกับไป แม่สิให้ อีเมลี่กับบักฮอดนี่กับอีโกะหน่อยนี่พาไปเด้อลูกหลาเด้อให้ไปเป็นหมู่กันแต่
ค่ะแม่
ครับ
ว่ามื้อนี้ให้กินข้าวกินน้ำซะก่อน
ให้กินข้าวกินน้ำก่อนแหน่มุกู
สิได้กินยา
เออ
โอ้ยทั้งโรคหัวใจทั้งตาบอดแต่ว่าจังไดลูกก็ได้
ใส่ละเอื้อยผมอยู่ใส่ละ เม
ว่าจังไหนบักลา
เจ้าอยู่ใส่ไม่คอยสั่งคอยบอกเจ้าแน่เอื้อย
อย่าอยู่นี่ละหาม
สั่งมันเบิงมันได้จากกิโล
เอา
โอ้
เว้ยจะ
คนละสั่ง
หามาเนาะมึงก็ได้
คนละสั่ง
เอื้อย เอื้อย
โอ้ย
โอ้ย บักนอกกับบักนอกพี่บ้า
อืม
เฮ้ยมึงเอื้อยเอื้อยแห่งเอื้อยเอื้อยแห่งอยาก
เอื้อย
โอ้โอ้จะไปเอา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 จะ
เอื้อย
โอ้
ไป
ย อีแม่กับพ่ออีแม่ดิแม่
ขอนใส่หัวมันจะบาดให้นั่งวัด
อุ้ยท่านว่าน้องว่านุ่งนี่
ไม่หยังอ่ะ
กูคราบจับสี่รถได้เลย
ถามเบิ่งมันเป็นหยังมันสิว่าหยังอยู่นี่
ว่าจังไหนล่ะบักลาบักหำคำแพงของเอียย
เอาจังสี่ซะเอื้อยเจ้านี่ผ้าหลานไปเด้อเก็บเสื้อผ้าผ้าหลานไปเด้อนี่โลด ไปเบิ่งกันน่ะเมียข่อยอยู่จังไหนกินจังไหนคือบ่มาบ้านมาซองจักเถื่อ
นี่
ไปเดี๋ยวนี้ล่ะเอื้อยไปเดี๋ยวนี้ล่ะมันที่สวย
เอาจังสันติหำ
แม่นเอื้อย
ท่านสันเอียสิเฮ็ดตามใจบักลาน้องหักของเอีย
เออแม่
มาจังไหน
ก่อนสิไปนี่เฮาสิไปกรุงเทพนี่เฮาต้องแต่งตัวใหม่เด้
อีแม่
เออ
ช่วงนี้แห้งไก่ตุ๊ดจีนแล้ว
ใกล้ตรุษจีน
ค่ะ
แสดงว่าต้องเป็นเสื้อผ้าสีแดงสันบอก
แน่นอน
มึงกะสิได้ผัวเก๊กตัวแม่
อุ้ยฮ่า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 
อุ้ยป่าแม่
ถึงมาสั่งแท้
เอาจะสั่นละเฝ้าไป
เอาบอกพ่อบอกลูกซะ
เอาจังสันละหำเอ้ย
สั่งความกันให้มันแล้ว
ครับเอื้อย
เอียสิผ้าหลานทั้งสองนี่ไปมึงบ่ต้องเป็นห่วงดอก
ใจบอดีมีหลายเรื่องทั้งกังวลทั้งอยากอยู่ พวกฉันไปพอขาดหมูสิดูแลบังเจ้าหากเอาใส่ผ้า แนวว่าตาบอดซ้ำทั้งสองหน่วยกะทนถู ทรมานทุกสิลูกเดินกับเฟียใหม่
เอาจังสั่นละไปก็ไปไปน้ำกันเบิดนี่ละ ไปน้ำกันเบิดนี่ละเนาะมันสิบ่ทันรถแม่
เออ เอาไปพาลูกพาหลานไปเบิ่งแย่งกันดีๆไปเก็บสิ่งเก็บของไปเก็บกระเป๋าไปให้มันดีๆลูกไปมันสิบ่ทันรถไปเฮา
ไปมันสิบ่ทันรถไฟ เงินกูแหงบ่มีอยู่ก็สิขึ้นรถไฟฟรีล่ะ